ครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกา อืม ผึ้งรังนี้ทรงยาวๆ โอ้ เป็นรังหรือยังเนี่ย โอ้แต่ก็ดูเป็นทรงแล้วเพื่อน ขี่มาข้างทางเจอครับผม เห็นมาจากไกลเลย เดี๋ยวหามุมก่อนเพื่อน น่าจะเป็นรังแล้วแหละ ดูเหมือนโอ้ จริงเพื่อน เหมือนมีรอยคนเดินเข้ามาแล้วเนี่ย พอเมื่อกี้ผมมาฝั่งนู้น ผมเดินมาฝั่งนู้นอ้อมมานู่น ฝั่งนี้มีคนลอดมาแล้วเนี่ย อืม ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดูเพื่อน นี่ครับทางคนเดินเข้ามา เออ เป็นทางเลยครับเพราะเมื่อกี้ผมมาฝั่งนี้ครับผม ผมเดินอ้อมมาฝั่งนี้ทางป่ายูคานี่ โอ้ย้อนแสงครับเพื่อน นี่ครับทางผมมาเมื่อกี้ โอ้ นี่ครับ น่าจะพอเห็นอยู่ ออกหากินอยู่นะ เพราะวันนี้วันนี้ไม่หนาวครับเพื่อนๆวันนี้ ดูหัวน้ำก่อน ปลายหลัง มองไม่ค่อยชัดเพื่อน อืมมีคนเดินเข้ามาจริงเพื่อน ทำครบเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นไปเช็คเลย นี่ครับเขามาทางนี้เป็นทางเลย นี่ครับ แต่ผมเมื่อกี้ผมอ้อมไปนู่น ผมจอดรถไว้ตรงโน้นแล้วผมก็เดินตามป่ายูคาอ้อมไปนู่น โอเคครับผมเดี๋ยวเช็คดูเลยมีคนเจอแล้วนี่ทางเขา คงมองว่าเป็นผึ้งใหม่ผมก็มองว่าเป็นผึ้งใหม่เหมือนกัน น่าจะเชิงกระดาษ แต่เดี๋ยวขึ้นเช็คดูครับผม ออกหากินอยู่ ครับเพื่อนๆร้อนๆอย่างนี้ ดูตัวกินน้ำครับผม ลงเยอะเลยเพื่อน เสียงให้ลืมเลย ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ โอ้ ดูนะดีๆครับผม เผื่อมีหลายทางหลายทาง หันไปอีกแล้ว มาแต่ทางเดียวไปแต่ทางเดียวเลยเพื่อน รังแรกที่เจอขึ้นไปปัดดูแล้วครับผม มีน้ำนิดนึงแต่ไม่เอารอไว้ก่อนครับผม ผึ้งยังไม่โดนควัน แต่ไม่รู้จะรอดเขาหรือเปล่าเพราะเขาก็เห็นเราก็เห็น น่าจะอยู่ต้นไฮต้นนี้แน่เลย เดี๋ยวดูอีกสักพักก่อนเพื่อน แต่ได้แล้วทิศทางหนึ่งเผื่อมีหลายทิศทางครับผม อืมไปแต่ทิศทางเดียวอีกละ ครับเพื่อน วันที่ยี่สิบเอ็ดครับผม ซุ่มดีมากเลย ดูครับ อยู่ต้นมะละกอ นี่เพื่อน รังสวยอยู่ ออกหากินห่างครับเพื่อน แต่ไม่ค่อยหนาหรอกวันนี้ สวยเลยครับทรงนี้ น่าจะแก่ด้วยแหละ โอเคครับผมเดี๋ยวทำครบลุยเลยครับผม โอเคเพื่อน ครบเสร็จแล้วครับผม จุดครบเลยครับ จุดครบเลย น่าจะแก่หรือเปล่าครับอย่างนี้ อ้อยแก่ก็อ่อน โอ้แก่มากเลยแหละ โอ้ลื่น น้ำไหม โอ้น้ำก็ฝ่อ น้ำก็ฝ่อเพื่อน ฝ่อครับผมรอบสอง รอบสองกำลังสวยอยู่ครับ เห็นเห็นเพื่อน ผมครับ น้ำไม่มีแล้วครับ โอ้ ไม่ปลื้มเลยอย่างนี้น้ำไม่มี อ่อนครับผม ตัดง่ายตัดเร็วครับอย่างนี้ ไปครับเพื่อน ขี่รถมาเห็นรังล้างเพื่อน เบรกรถดังเอียดเลย นึกว่าผึ้งที่จริง เห็นดำๆ ผึ้งครับผมแต่รังเปล่ารังล้างย้ายไปแล้ว รังไม่โตครับผม